เมื่อรถไปลุยน้ำท่วมมาประกันจะรับเคลมไหม น้ำท่วมมีหลากหลายกรณีค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ หนึ่ง น้ำท่วมจากภัยพิบัติธรรมชาติค่ะ กรณีที่เราจอดรถทิ้งไว้นะคะ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายรถได้ทัน แล้วน้ำเนี่ยก็ท่วมนะคะทำให้ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นค่ะ ประกันนะคะก็จะรับเคลมโดยสิ้นเชิง แต่หากว่าประกันเนี่ยมองแล้วว่าไม่คุ้มค่านะคะ ต่อการที่จะซ่อมค่ะ ประกันนะคะก็จะชดเชย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันแทนค่ะ
ในกรณีที่เราขับรถลุยน้ำท่วม ในตอนนี้นะครับ ถ้าเราขับรถตอนที่ลุยน้ำท่วมในพื้นที่ที่ทางภาครัฐเนี่ยเตือนภัยไว้แล้วว่ามีความเสี่ยงต่อภัยน้ำท่วมเนี่ยและเราฝืนขับไปจนเครื่องยนต์เนี่ยเกิดความเสียหายระบบไฟเนี่ยพังไปเรียบร้อย ทางประกันนะครับจะไม่เคลมรถให้กับคุณลูกค้าเด็ดขาด แต่ถ้าหากทำประกันชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับผมที่เขาทางประกันเนี่ยจะจ่ายชดเชยให้ ซึ่งขึ้นอยู่แต่กรณีด้วยนะครับ
สามนะครับรถตกขณะฝนติดรถติดขณะฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมนะครับผม
Neat. <laughs> Yeah, boy.
หากคุณลูกค้าขับรถไปข้างนอกแล้วเจอรถติดขณะที่ฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมในระดับหนึ่งนะครับผมจนทำให้รถของคุณลูกค้าเกิดความเสียหายนะครับในกรณีนี้นะครับประกันจะรับเคลมให้โดยอัตโนมัตินะครับไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น
หากว่าลูกค้านะคะมีข้อสงสัยค่ะ สามารถโทรได้นะคะ สอบถามกับประกันที่ลูกค้าได้ทำไว้ค่ะ หรือว่าถ้าตั้งสตินะคะ ถ่ายรูปค่ะจำวันที่เวลาให้ชัดเจนค่ะ หรือจะไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจก็ได้ค่ะ สามารถ walk in เข้ามาได้ที่ Toyota Thonburi ทั้ง สิบสอง สาขา หรือจะโทรมานัดหมายก่อนได้ค่ะ ที่ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หรือ ไลน์ แอดทางด้านหน้านี้เลยค่ะ